สวัสดีค่ะ แวะมาบอกพิกัดร้านเด็ดที่เด็กมทรธัญบุรีต้องรู้จักที่นี่เลยค่ะ ร้านเฮียบิ๊กหมูแดงหมูกรอบสูตรฮ่องกง โดยร้านนี้นะคะจะเป็นร้านเล็กๆ แต่ว่ามีหลายเมนูให้เลือกมาก มีทั้งข้าวยำหมูกรอบบะหมี่หมูแดงหมูกรอบ กระเพราหมูกรอบ เกี๊ยวน้ำ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ โดย signature ของทางร้านที่พลาดไม่ได้เมื่อมาถึงนะคะ ก็คือหมูกรอบแล้วก็หมูแดงคืออร่อยมากๆ ที่สำคัญนะคะ ทั้งอร่อยแล้วก็สะอาด ราคาเนี่ยก็ย่อมเยาแล้วก็สบายกระเป๋าอีกด้วย พิกัดนะคะอยู่พรชิสารซอย ยี่สิบสาม เปิดทุกวัน เก้า โมง หรือว่าจนกว่าของจะหมดค่ะ มาทานกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับเอ่อฝากร้านเฮียบิ๊กหมูแดงหมูกรอบไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของน้องๆด้วยนะครับผมอยู่ซอยพรทิสาร ยี่สิบสาม ครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ